ได้เห็นตัวจริงนะครับไม่ได้เห็นที่โชว์รูมครับเห็นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ไฮรัก Travo พูดตามเนื้อผ้าเลยนะครับ ส่วนตัวผมว่ามันขัดสายตาผมอยู่พอสมควรเลยนะครับ ขัด อืม อืมเอาเป็นว่าวันนี้ยังไม่คุ้นตาแล้วกัน นะครับยังไม่คุ้นตาด้วยรูปลักษณ์ด้วยรูปอะไรต่างๆยังไม่คุ้นตา อืมอืม แผงประตูสองบานนี้เหมือนเดิม อืมอืม พอเห็นตัวจริงแล้วผมรู้สึกเฉยๆมากเลยนะครับ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยนะครับยิ่งส่วนหัวตรงนี้ด้วยผมว่ามันมีความ ไม่รู้สิพูดไปก็ เอฟ ซี Toyota ก็อาจจะบอกว่าแม่ ไม่ซื้อแล้วก็มาขัด แต่มันดูขัดตาผมพอสมควรเลยนะครับ คือส่งไม่ปิ๊งอ่ะพูดได้ง่ายนะครับ ยังไม่คุ้นตาหรือเปล่าไม่รู้ อืมมันสีขาว มีสีบรอนซ์สีบรอนซ์นี่เป็นหัวเดียว สเปคก็ไม่พูดถึงแล้วก็เครื่องเดิมนะครับ ประตูนี้เดิมเลย ภายในใหม่คอนโซลใหม่ คนเราจะซื้อรถนี่บางทีรูปลักษณ์มันก็มีผลเหมือนกันนะวันนี้ยัง มองนะวันนี้นะเวลานี้นะ วันนี้ด้วย ยังรู้สึก ขัดลูกตาอยู่ อืม เนี่ยส่วนหน้านะผมยังไม่ปิ๊งพูดตรงๆยังไม่ปิ๊งว่ะ ถ้าเทียบกับ ทรงฟอร์ดอะฟอร์ดมันดูปังกว่า แม็กเป็นเท่าไหร่ มาดูบั้นท้ายครับ บั้นท้ายโอเคครับบั้นท้ายนี้ ใช้ได้ บั้นท้ายรู้สึกลงตัว จะได้แต่ย้ายไปย้ายมาไฟ ไอ้ไอ้ตรงนี้มาโป๊ะตรงนี้ อยู่ตรงนี้ผมว่าอยู่ตำแหน่งเดิมมาดีแล้วนะครับของเดิมจะไอ้ตัวกล้องมองหลังตรงนี้โทษทีไม่ใช่ไฟท้ายกล้องมอง